สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับแม่เพลินนะคะ ในช่องพ่อดำแม่เพลิน Family วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาคุยเรื่องความสวยความงามกันมากนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาขัดผิวขาวกันนะคะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่แม่เพลินทำเป็นประจำนะคะ สูตรที่จะมาบอกทุกคนนะคะ ก็เป็นสูตรขัดผิวกายให้ขาวเนียนนุ่มนะคะ วัตถุดิบที่เราจะใช้ก็เป็นของที่เราใช้เป็นประจำอยู่ในบ้านนี่เองนะคะ ไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะไปเลย อย่างแรกก็คือมะขามนะคะ มะขามจะช่วยกำจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไปได้อย่างล้ำลึก นอกจากนี้ยังมีกรด AHA ปรับสีผิวให้ขาวเนียนสม่ำเสมอนะคะ วันนี้เราจะมาทำแค่แขนให้ทุกคนดูนะคะ ถ้าทุกคนจะใช้ทำทั้งตัวนะคะ ก็สามารถเพิ่มปริมาณให้เยอะขึ้นกว่านี้ได้ค่ะ อย่างที่สองก็คือเกลือนั่นเองนะคะ เกลือที่เราใช้ปรุงอาหารนะคะ เกลือก็จะช่วยสครับเซลล์ผิวเก่าที่ตายแล้วออกค่ะ อย่างที่สามก็คือนมจืดนั่นเองนะคะ ของยี่ห้ออะไรก็ได้ นมจะช่วยปรับให้ผิวขาวกระจ่างใส ช่วยต่อต้านริ้วรอย ฟื้นฟูผิวไหม้แดด ช่วยกระชับรูขุมขน ต่อไปเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ใส่มะขามลงไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ เสร็จแล้วก็เทนมจืดลงไป เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ พอเราคนเข้ากันแล้วเราก็ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาที ให้มะขามเรานุ่ม เวลาเอามาขัดจะได้ไม่บาดผิวนะคะ ไม่เกิดการระคายเคือง เสร็จแล้วค่ะ เราทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ แล้วเราก็บี้บี้คนๆให้มะขามมันแตกตัวให้นุ่มมากขึ้นนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมเกลือลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ให้เกลือมันละลายนิดนึงนะคะ มันจะได้ไม่บาดผิวเรา แล้วก็เตรียมไปขัดผิวได้เลยค่ะ สูตรนี้ก็ทำกันง่ายๆนะคะ อุปกรณ์มีไม่มาก มีมะขาม เกลือ แล้วก็นมสดค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ พร้อมไปขัดผิวกันเลยค่ะ นี่ให้ทุกคนดูผิวก่อนขัดนะคะ เราทำความสะอาดผิวเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็มาเริ่มขัดผิวกันเลย สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่ยังไม่เคยขัดก็เบาๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่งขัดแรง เพราะว่ามันจะบาดผิวนะคะ เพราะว่ามันมีเม็ดเกลือเม็ดเล็กๆอยู่นะคะ ให้เกลือมันละลายก่อนนะคะ เราค่อยกดแรงๆได้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้เป็นแผลได้นะคะ ก็ค่อยๆถูขัดๆวนๆไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ หรือถ้าใครมีเวลาก็จะทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาทีก็ได้นะคะ บางท่านขัดครั้งแรกก็อาจจะแสบๆระคายเคืองนะคะ เราก็ถูเบาๆก่อนนะคะ ทดสอบดูก่อน ว่าแพ้หรือเปล่า ก็ขัดไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จนะคะ สำหรับท่านไหนที่หัวเข่าดำข้อศอกดำ สูตรนี้ช่วยได้เลยนะคะ ทำให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นได้ นี่เราขัดเสร็จแล้วค่ะ เราจะมาล้างน้ำออกนะคะ ทุกคนสามารถทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ ค่อยล้างออก แต่นี่เราจะล้างออกเลยนะคะ ให้ทุกคนดูนะคะ ค่อยๆล้างออกค่ะ แล้วเราก็ล้างออกด้วยน้ำสบู่อีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่ามะขามมันมีรสเปรี้ยวนะคะ มันอาจจะยังคงหลงเหลืออยู่ที่แขนเรา แล้วก็ใช้สบู่ล้างขั้นตอนต่อไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็ล้างน้ำเปล่าให้สะอาดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราเช็ดแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ข้างที่ขัดกับข้างที่ยังไม่ได้ขัดนะคะ ให้ทุกคนดูค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนคิดว่าทุกคนก็สามารถทำได้เป็นวิธีง่ายๆทำครั้งแรกก็อาจจะยังไม่เห็นผลที่รู้สึกได้ก็คือ ผิวเราจะนุ่มชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็ดูสะอาด เวลาจับผิวผิวก็จะลื่นๆ แนะนำให้ทุกคนทำอาทิตย์ละ 2-3 ครั้ง สครับเสร็จแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วแนะนำให้ทาครีมบำรุงหรือครีมกันแดดด้วยนะคะ เพราะว่าผิวที่เราเพิ่งสครับไปนะคะ มันจะเร็วต่อแสงแดดแล้วก็ต้องการการบำรุงให้ชุ่มชื้นนะคะ อยากให้เพื่อนๆทุกคนมีสุขภาพผิวที่ดี สูตรแต่ละสูตรต้องใช้ระยะเวลาในการทำแล้วก็ทำติดต่อกันสม่ำเสมอ รับรองว่าเห็นผลแน่นอนค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไม่มากก็น้อย ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย